เลยอ่ะต้องไปให้เขาช่วย หลุมเป็นเมตรเลย
เอาครับตอนนี้ถึงบ้านพุน้ำร้อนครับ จะเข้าเขตพม่าแล้ว
หมาตายกับผู้ชายทิ้งนี่ร้องไห้ต่างกันเลยนะคนละเบอร์
อันนี้ถนนนะครับ
ร้องไห้นะสองเมตร
วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
เราจะไปดูแม่วันแม่ที่องซา ไปจากโกะ
นี่ เป็นจากโกะ
พูด พูดพูดพูดภาษาพม่า
เป็นจากโกะ
พูดดาออก จากโกะจากโกะ
ปั่นจักรยานไป ตั้งเป้าไว้นะเนี่ย
อืมครับนี่ทางครับเข้าเขตพม่าแล้ว เจอมากี่ด่านแล้วเมื่อกี้
แต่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 ไม่ใช่เรานะ
สี่ด่าน
ไม่ใช่ชุดเราชุดเราคงปั่นไม่ไหวเราหกสิบกิโลนะ
ไหว
ไหวไหม
ไหวค่ะ
พี่ก็ว่าไหวนะปั่นเรื่อยๆอ่ะแต่จักรยานมันไม่มีมีแค่สาม ปั่นได้วันนั้นน้องผู้หญิง ปั่นสองร้อยกิโลจากรังสี
เนาะ สีมาสร้างเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ห้างห้างแต่ไม่ไม่ใช่บิ๊กซี
โอ้โห
อาสหาเลย คูโบต้าครับมาถึงนี่เลยนะครับนี่
She wanted to still be my friend.
แต่ฝั่งนี้เราจะ ไปจอดรถเนี่ย
I said, don't misunderstand me. She said, I don't, as she turned into the haze of the twilight and walked down the road without shame or concern. Mm-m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 m. Mm-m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 m. Her name was Martha, and her mama died the year before. She'd been sick for a while. I helped her daddy that summer with work on the farm. She was shy with her smile. One night we talked until sunup. Next night we kissed until dawn. These days I dream.
โอ้โหเป็นไง ดูรถเขาก่อนครับวิ่งมาครับดูครับดูแล้วครับ โอ้โหโตโยต้าด้วยนะครับวิ่งฉลุยเลยครับ ไม่มีเบรกครับเพราะว่าเราตัดสายเบรกทิ้งไปแล้ว <laughs>
กินน้ำมันไม่ขึ้น
โอ้น้ำมันไม่ขึ้น
ร้องไหมครับ
จะร้องไหม จะร้องหรือยัง โอ้โห นี่ไงครับจะร้องหรือยังครับดอยช้างร้องครับ โคตรเลยครับโอ้โหเบื้องหน้ามันก็จะวิวสวยเลยครับ สวยมากครับ นอกจากมีวิวแล้วยังมี โอ้โห
ต่อช้างร้อง
โอ้โหวิว โอ้ นี่เขาเรียกดอยช้างร้องครับ นี่ครับหน่วยปฏิบัติการพิเศษครับตอนนี้ไม่อยู่ ป๊าบ
ขึ้นไม่ได้เลยคิดดู
อือหือ
ขนาดนี้นี่
อืม
<laughs> ขนาดผมจูงจักรยานสิบเก้าต้องพักเหนื่อยอ่ะ
อ่า
นับสิบอ่ะนับสิบนับสิบเอ็ดอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วพักอ่ะขนาดเข็นนะ
อืม
นี่นะไฮไลท์เขาเลยนะเนี่ยเนี่ยดูเขาพังต้องต้องทุบระเบิดลงอีกเยอะเลยอ่ะ
โอ้โหแค่นี้ไม่ได้หรอกครับรถวิ่งไม่ได้ครับสิบแปดล้อวิ่งไม่ได้
ไม่ได้หรอกไม่ได้เด็ดขาดเลย
นี่แค่ตรงเนี้ยสิบแปดล้อบอกตรงว่าขึ้นไม่ได้ครับ
ถึงเนี่ยเขาจะเอาช้างมาไว้บนนี้แล้วก็ดึงรถ ช้างถึงได้ร้องไง
โอ้
แต่รถเก่งที่มันมามันก็เก่งนะ
เออแรงมันแรงจริง
แต่ผมว่าคิดว่าขาขึ้นเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ว่าข้ามจากมันน่าจะชันลง
อ่า อ่า
นะรู้สึกไหม
มองขึ้นไปก็ มองขึ้นไปนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับเนี่ย
เออ
ขากลับนี่ต้องต้องคนต้องลงนะครับเนี่ย
สงสัยว่ะ
เพราะว่าดินเป็นดินไง พอรถว่าเปล่าโอเคอยู่
เดี๋ยวก็รู้เอง เดี๋ยวก็รู้เอง
โอ้โห หมดเลย โน่นยังไม่หมดนะครับเนี่ยยังลงกันเรื่อยๆครับ สุดลูกหูลูกตานู่นนะ โอ้โห ประสบการณ์โหดมากครับ
ยอดเลย
ใครนี่จิ๊บจิ๊บเลยนะเนี่ย
ตอนเขาเบิดระเบิดหินออกเรื่อง
โอ้ยนี่ต้องระเบิดอีกเป็นลูกอ่ะ
เขาช้างร้อง
ต้องใช้ขีปนาวุธยิงเลยอะไรเงี้ย
ผมยังหวั่นใจตอนขากลับจะทำกลับไงวะเนี่ย
<laughs>
ขาขึ้นมาขึ้น
อ่ะขาขึ้นมาก็ปล่อยมาหมดแล้วครับขากลับ
ไม่แต่ขาขึ้นมันโหดกว่าขาที่เรามาเมื่อกี้นะที่อื่นๆเมื่อกี้นะ
อ่า อ่า
แล้วระบบ
โอ้โหนี่ ขาขึ้นนี่ผมว่าต้องคนต้องเดินแล้ว
สงสัย
ฮะคนต้องเดิน
ไม่นะ
<laughs> ฮะ
ช่วยกันเข็น
ยังไงรถไม่ไหว <laughs> ก็ได้ก็ได้หนุนล้อทันไง
เออหนุนล้อทัน
<laughs> แบกกินคนละก้อน
ไม่ไม่ไม่น่าหรอกเพราะแต่เมื่อกี้ระบบน้ำมันมันไม่ค่อยสมบูรณ์อืมแต่กลับมาเป็นแก๊สแล้วเมื่อกี้มันอืด
ไม่ขึ้นใช่ไหม เออ
ขึ้นได้
อ๋อมีถนนปูนนิดหน่อยนี่
เอาไว้เวลาส่งเออ
เออ เมื่อกี้เป็นที่ระบบน้ำมัน
โอ้โห ลงก็ลงอย่างเดียวขึ้นก็ขึ้นอย่างเดียวเนี่ยไอ้ฝั่งเนี้ยเวลาขากลับอ่ะ หนักกว่าขาขึ้นเมื่อกี้นะผมเหรอ
ไม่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  มันหนักกว่าที่เห็นเลย อันนี้มันทีตามันหลอกเนี่ยมันตีโค้งมาเพื่อให้ลบมา
นี่ครับ ทางไปทวาย
ที่เขาตี
โหดไม่โหดก็คิดดูแล้วกัน
ทางไม่โหดเราไม่มา <laughs> ชอบแบบนี้
<laughs> อันไหนที่เขามากันแล้วเราไม่มา โน่นไง ถ้าฝนตกลงมาก็คิดดูกันแล้วกันท่านผู้ชม ฮะจะเป็นยังไงล่ะครับเนี่ยอย่างเงี้ย
นั่นไงตกมาละ
นี่ครับท่าเรือ น้ำ ลึก ทวายนะครับในทางไป โอ้ เรายังมองไม่เห็นอนาคตเลยนะครับ
เดี๋ยวเจอ
<laughs>
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวเจอทางเผือกนะ ทางเผือก
เลยมีช้างเผือกให้ดูอีก มันขึ้น
ได้บรรยากาศได้รสชาติดีนะจะบอกให้
โอ้โห
ไม่ค่อยโหดครับ
มาดีมาตลอดวันเละตรงนี้เลย
แต่ว่ามันก็เป็นอย่างนี้ครับ นี่นะครับทวายนะครับจุดหมายปลายทางก็จะเป็นอย่างนี้ครับ สภาพ
ทุกคนกินข้าวอิ่มแล้วใช่ไหม
มาม่าอืดแล้วตอนนี้พังพัง
เผื่อออกแรงเผื่อต้องออกแรง
เมื่อกี้มาม่ามันเป็นยังไงเหรอดา
กิน ฮะ
มันเป็นยังไง
มาม่าเหรอคะมาม่ามันเหมือน
เก่าอ่ะ
มัน
เก่า
ใช่
เก็บ
เลย
มาม่าเก่ามาม่า
ไปนานแล้ว
ยุ่ย
เก่า
หืน
หืนหืนใช่
ความชื้น
มาชื้นเข้า
ความชื้นมันขึ้นแล้ว
แต่ก็เกลี้ยงนะซดน้ำด้วย
แต่ก็ซดน้ำจนลืมเลย
มันหืน
มันเก็บก็ซื้อมาตุนไว้ ชายแดนนี่ก็กี่ปีแล้วก็ไม่รู้แล้วก็ยังซื้อต่อมานี่อีก
ลืมดูหมดอายุ
เออ โอ้โห โอ้โห
แม่น้ำกว้าง
เบื้องหน้านั้นแม่น้ำนะครับ
เราจะได้สัมผัสแม่น้ำพะเนา
ดูดิครับสุดยอดเลยครับวิวตรงนี้นะครับ
ไม่มีคนนอกจากฉัน
โอ้โห สวยงามมากครับ ทางก็โหด ต้องบอกว่าโหดมากๆ ตึงตึงตึง
แต่ทำไมมันไม่ใสเลยเนาะมันเป็นหินแดงเยอะเนาะ
ฝนเนี่ยฝนเริ่มมาฝน ไม่น่าเห็นสายไฟ
นี่ถึงด่านกะเหรี่ยง
มันน่ารักจริง <laughs> ตกกระจายราคา <laughs>